เดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เรามาดูวิว ท้องฟ้าเหนือเครื่องบิน
ก็มาดู ในเครื่องเวียดเจ็ตนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเวียดเจ็ตเป็นของเวียดนาม มาจากเวียดนามนะ นี่ มีของกินอะไรบ้าง ดูน่ากินหลายอย่างเลยนะ มันเป็นแบบว่า light ๆอ่ะ แบบว่ามีหน้าคนเวียดนามไม่อ้วนเลยนะ ดูเลยไม่มีของมันๆเลย โอ้โห เนี่ย แต่ก่อนเราต้องไปกินเฝอนะ กินอันนี้กินอะไร เอออันนี้เขาเรียกบันหมี่เหรออ่า อือหือ อ่า hot milk อ่า